มาดูหมากทัน ดกทุกปีเลย สิมาเก็บบักทันพามาเก็บบักทันตัวไปกินพี่น้อง กระทะมาแม่ โอ้ยเน่าทิ้งเบิดพุ่นจักหน่อยก็เหม็นกินฟุ้งเลยนี่ มันบ่ค่อยหวานพี่น้องแต่ว่ามันอมเปรี้ยวอมหวานสิเลือกเอา จะเลือกเอาที่มันดีๆคาถามาถือถุงอันนี้เร็วๆเอิ้นคนมาถือถุงให้ โอ้ยไปใส่ละ แดดแดดกำลังแจพี่น้อง เต็มเลยมื้อเช้าก็มีคนมาเก็บ เอาหน่วยใหม่ๆมัน เอา อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบนะมันเละ
ของมักทันของไผ
เอา
มักทันไผ
ทำทันเพิ่นนี่แหละเอาจับกล้องให้หน่อย
ของกุ้ยช่าย
เออจับกล้องดีๆ จับกล้องดีๆจับกล้องดีๆ มันล่ม ยืนอยู่นั่นแหละโอ้ย ล่มล่มมันก็โลดดีพี่น้อง มาเก็บหมากทันกัน
มักทันไผ
เสียงพี่โก้ห้อง ก็ของใครล่ะที่ใครล่ะที่ก็จะทราย มันไม่แพงหรอก มันบอกไม่เก็บ จังน้อยมันก็เน่า เน่ากินมันก็ออกคุ้งเลยพี่น้อง กินคลักคุ้งเลยแต่มันเน่า พี่โก้ห้องเอามานี่มานี่
เบอร์สองฮะ
มา คาก็งามงาม บักทันข้างบ้าน เก็บมะทันข้างบ้าน ต้องเอาหน่วยใหม่ๆแบบเนี้ย มันบ่ใครมีผู้ใดมากินน่ะแล้วอยากแต่มักทันนั่นนั่นไหมเอาจับถุงดิ มักทันสามรสนะพี่น้อง แซ่บทันสามรส แต่มันบ่มีแถวนี้ เอาคือออกได้
โอ้โห
ปีโป้ทำไมออกได้ล่ะลูก
เบอร์
โอ้ยมาทำไมเอาจับจับ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาแล้วทำไม โอ้ทางไหนอะ
มาทางนี้มันแดดมันแดด ไปแล้วออกมาได้ก็มาเลยเนาะบอกปู่มึง
หาบริษัท ขี่เดียว
เอ้า
ไปเยี่ยวไป เยี่ยว
ไปเงี้ยวใส่อันหญ้าเพิ่นอีก
หาผู้ชายนะ
แต่ก็พ่อกินค่ะบ่มีพี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาลูกดีๆกระทาลูกที่มันนั่นไม่แตกไม่อะไร
เธอสอง
ล้อมเฟี้ยงพี่น้อง
สอง
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา แดดก็แดดแดดพุ่น อุ้ย มื้อนี้บ่หนาวคือเก่าพี่น้อง ก็ออกมาทำไมลูกทำไมไม่รออยู่ หือเอาแม่มาเก็บมาทัน เก็บหมักพุทราเปรี้ยว ไปกินแก้ง่วง อันนี้อหย่างหญ้าพี่น้อง บนของงัวเพิ่น เพิ่นหาเกี่ยวหญ้ามาไว้ จักหญ้าจักฟาง โล่งสีบ้านโล่งสีเพิ่นบ่อึดบ่อยาก บ้านคนรวยพี่น้อง เจ้าของคนจน นี่ หล่นลงมามันก็เละหลด บ้านคนรวยตัวเองคนจน ใช่ไหมอาทา อื้อสีปูไหมมามาลงมาไป
แล้วทำไมพวกออกมาทำไมครับ
ออกมาทำไมอ่ะ ผ่านรถไถ มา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 อุ้ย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 